สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา เป็นโรงเรียนในโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร โดยการนำของดรวันดีพรหมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา นายนนทวัฒน์ นนทศิลา และนายชัยวัฒน์ ประพาน รองผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบเจ็ด คนครับ โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา เรามุ่งมั่นในการให้การศึกษาที่ครอบคลุมทุกรูปแบบ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนทุกคนสู่การเป็นผู้นำในโลกอนาคต
การเรียนการสอนที่เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ ทำให้เด็กๆของเรามีพื้นฐานที่แข็งแกร่งในการศึกษาต่อในระดับสูง และส่งเสริมให้กับนักเรียนที่มีความสนใจในการติวเตรียมสอบตำรวจ เราไม่เพียงแค่ให้ความสำคัญกับวิชาการ แต่ยังเน้นการพัฒนาความสามารถทางดนตรี กีฬา และทักษะทางภาษา เพื่อให้นักเรียนของเราเติบโตในทุกๆด้าน
โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา มีห้อง Learn Education และ Winner English ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มพูนทักษะเฉพาะด้าน พร้อมทั้งห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย เพื่อให้การเรียนรู้ของนักเรียนเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่หลากหลายครับ
อาคารสถานที่ของเราครบครัน ทั้งโดมอเนกประสงค์ที่ใช้ในกิจกรรมต่างๆ ห้องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย โรงอาหารที่สะอาด และห้องน้ำที่มีมาตรฐาน ทำให้บรรยากาศการเรียนที่น่าอยู่และน่าเรียน ที่นี่เราให้ความสำคัญกับการสร้างสังคมที่อบอุ่น ด้วยห้องเพื่อนใจวัยรุ่นที่เป็นแหล่งเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อน
ด้วยความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ นักเรียนของเราสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ดังนี้ ก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับนักเรียนที่เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษากันครับ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนมากที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และเลือกที่จะเรียนต่อในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาของเรามีคุณภาพ และมีความสำคัญในการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตของนักเรียน เรียนกับเรามีโอกาสได้รับทุนการศึกษาต่างๆ ดังนี้ ทุนเฉลิมราชกุมารี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อปี ทุนการศึกษามูลนิธิยุวพัฒน์ คนละ เจ็ดพัน บาทต่อปี ทุนการศึกษามูลนิธิยุวพัฒน์ คนละ สี่พัน บาทต่อปี มูลนิธิทิสโก้เพื่อการกุศล คนละ สามพัน บาทต่อปี มูลนิธิทิสโก้เพื่อการกุศล คนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อปี ทุนสานฝันการศึกษาเพื่อน้อง คนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อปี สอบได้คะแนนผ่านเกณฑ์จากกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ หนึ่งพัน บาท โครงการจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไข นักเรียนทุนเสมอภาค คนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท และทุนการศึกษาอื่นๆอีกมากมาย
รวมทั้งได้รับรางวัลหลากหลายด้าน ดังนี้ โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา ผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ โอ เบค คิว เอ ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบค สเปเชียล ระดับ สาม ดาว ด้านการน้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ คหกรรม ด้านสังคมศาสตร์ ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี นักเรียนนำเสนอผลงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับมัธยมศึกษา ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประเทศ นักเรียนโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา เป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด กีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบ กาฬสินธุ์เกม รอบคัดเลือกตัวแทนภาค สาม ณ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด กีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสี่ ร้อยเอ็ดเกม ชนะเลิศวอลเลย์บอลชายหาด กีฬาสพมเกม ครั้งที่ สิบสอง
โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา เรามุ่งหวังที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียนทุกคนให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จในโลกที่เต็มไปด้วยโอกาสครับ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาด้วยกันค่ะ